สรยุทธออกโรงเตือนเรื่องที่กันต์ มิน แซมต้องระวังในเรือนจำ สะเทือนไปหลายวงการเลยทีเดียวสำหรับประเด็นดิไอคอนกรุ๊ปที่คุมตัว สิบแปด บอส เข้าเรือนจำพบมี สาม บอส เป็นถึงดาราคนดังอย่างกันต์ กันตถาวร มินพีชญาและแซมยุรนันท์ที่รอพิสูจน์ความบริสุทธิ์ท่ามกลางกระแสดราม่าวิพากษ์วิจารณ์สนั่นโลกโซเชียลและล่าสุด สรยุทธสุทัศนจินดาเผยในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอบอกว่าเหล่าบอสทั้งหลายจะบอกให้นะในเรือนจำอย่าไปเยอะ น้องที่เรือนจำเวลาใครไปเยี่ยมเขาจะติดป้ายเลย ในเรือนจำก็จะบอกว่าอย่าไปเชื่อ ใครที่จะบอกช่วยคุณได้ มิจฉาชีพเต็มเลยในนั้น นักตบนักรีด บางทีมีทนายประสานผู้ต้องขังข้างใน ให้ทนายมาหลอกเหยื่อ เหมือนมาให้คำแนะนำ สิบแปด บอส ต้องระวัง อันนี้เห็นแล้วโอ้โหเงินทองทั้งนั้นถ้าจะให้แนะนำก็คือ สิบแปด บอส ทนายตัวจริงได้สื่อสารเข้าไปข้างในนั้น ให้ตอบไปเลย ถ้านักโทษด้วยกันมาบอกนี่ช่วยได้ สิ่งแรกที่บอสต้องคิดก็คือ เข้าไปอยู่ในนี้ได้อย่างไร ทำไมไม่ช่วยตัวเองก่อน ญาติก็จะโดน อย่าใช้คำว่าหวังดี ไม่มีเป็นอันขาดมันต้องเจอ รับรองป่านนี้จ้องแล้ว เชื่อเถอะคนในนั้นสภาพนะมันหมดสภาพ แล้วเขาพร้อมที่จะเป็นเหยื่อ ระวังโจรหลอกโจรในคุก